ผมเคยเจอคนรู้จักคนหนึ่งครับ เขาเป็นคนที่มีฐานะดีมาก มีทรัพย์สินมากมาย แต่เรื่องที่น่าแปลกใจคือ เขาเป็นคนที่ เรียกได้ว่า ขี้เหนียวแบบสุดๆ คือเรื่องของเรื่องมันไม่ได้แปลกตรงที่เขารวยนะครับ แต่แปลกตรงที่ความรวยของเขาเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนใจกว้างขึ้นเลยแม้แต่น้อย จำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง มีงานทำบุญใหญ่ที่วัดในหมู่บ้าน ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันเต็มที่ตามกำลังทรัพย์ของตัวเอง แต่คุณลุงท่านนี้ เขากลับมานั่งเฝ้าดูอยู่ห่างๆ พอมีคนไปชวนให้ร่วมทำบุญ หรือแม้แต่ช่วยออกแรงจัดงานเล็กๆ น้อยๆ เขาก็จะบ่ายเบี่ยงตลอด บ้างก็อ้างว่าไม่ค่อยสบาย บ้างก็บอกว่าไม่มีเวลา ที่พีคกว่านั้นคือ ลูกหลานของแกนี่แหละครับ ลูกชายคนเล็กของแกเคยป่วยหนัก ต้องเข้าโรงพยาบาล แต่แกก็ยังพยายามจะลดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ทั้งๆที่มีเงินทองเหลือเฟือที่จะให้ลูกได้รับการรักษาที่ดีที่สุด จนลูกชายถึงกับน้อยใจ บอกกับคนใกล้ชิดว่า พ่อผมกลัวเสียเงินมากกว่ากลัวผมตายซะอีก สุดท้ายเรื่องก็จบลงที่ลูกชายทนไม่ไหว ต้องไปยืมเงินคนอื่นมารักษาตัวเองจนหายดี ส่วนคุณลุงก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในความตระหนี่ของตัวเองอย่างเดิม เวลาที่ผมเห็นเรื่องราวแบบนี้ ผมอดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำสอนเก่าแก่ในพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเรื่องของเปรตครับ คำว่าเปรตเนี่ยในภาษาบาลีคือ เปตะ แปลว่าผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่ความหมายที่เราคุ้นเคยกันในพระพุทธศาสนาก็คือ ผู้ที่ไปเกิดในเปติวิสัยภูมิ เป็นหนึ่งในอบายภูมิสี่ที่อยู่ของสัตว์ผู้หิวโหย ถูกไฟแห่งความอยากเผาผลาญอยู่ตลอดเวลา ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราถอดรหัสความน่ากลัวนั้นออกมา เราจะพบว่าเรื่องราวของเปรตเป็นเพียงเครื่องมือชั้นดีที่พระพุทธเจ้าใช้สอนเรื่องผลของกรรม โดยเฉพาะกรรมที่เกิดจากความตระหนี่ถี่เหนียวและความโลภ พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างเปรตขึ้นมาเพื่อขู่ให้เรากลัวนะครับ แต่เพื่อชี้ให้เห็นว่าการที่เราเลือกใช้ชีวิตอย่างไรเมื่อมีชีวิตอยู่ จะส่งผลอย่างไรต่อตัวตนของเราหลังจากที่ร่างกายนี้แตกดับลงไปแล้ว ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงเปรตหลายประเภทเลยนะครับ บางตำราก็แบ่งไว้ถึง 12 หรือ 21 ประเภท แต่ละประเภทก็มีรูปลักษณ์และชีวิตความเป็นอยู่ที่น่าเวทนาแตกต่างกันไป ตามแต่กรรมที่เคยทำไว้ในอดีต ที่ดังๆที่เราได้ยินกันบ่อยก็เช่น ปรทัตตูปัจชีวิเปรต เปรตที่ต้องอาศัยส่วนบุญที่ญาติอุทิศให้ จึงจะได้รับความสุขความอิ่ม เหมือนที่เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษนั่นแหละครับ ขุปปิปาสาเปรต เปรตที่ได้รับความทุกข์จากความหิวโหย และกระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา นิชชามตนิกเปรต เปรตที่ถูกไฟแห่งความอยากเผาผลาญ เป็นเหมือนก้อนไฟที่ลอยอยู่ในอากาศ มุขสูจิเปรต เปรตที่ท้องโตเท่าภูเขา แต่มีปากเล็กเท่ารูเข็ม หรือบางทีก็เล็กเท่ารูเข็มเย็บผ้า ทำให้กินอะไรไม่ได้เลย ถึงแม้จะมีอาหารอยู่ตรงหน้าก็ตาม ซึ่งเปรตประเภทหลังนี่แหละครับ ที่ตรงกับภาพจำของคนไทยมากที่สุดคือ ตัวสูงเท่าต้นตาล ท้องโต ปากเล็กเท่ารูเข็ม เปรตพวกนี้คือผลกรรมของคนที่ตระหนี่มากๆในชาติที่เป็นมนุษย์ ลองจินตนาการดูนะครับ เมื่อตอนเป็นมนุษย์ เขาอาจจะเป็นคนรวยที่มีเงินทองมากมาย แต่ไม่เคยคิดจะแบ่งปัน ไม่เคยคิดจะทำทาน ถึงแม้จะมีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือแม้แต่ช่วยออกแรงจัดงานเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะบ่ายเบี่ยงตลอด บ้างก็อ้างว่าไม่ค่อยสบาย บ้างก็บอกว่าไม่มีเวลา เงินทองที่เขาสะสมไว้ ไม่ได้ทำให้เขาเกิดความสุขที่แท้จริง แต่มันกลับกลายเป็นเครื่องพันธนาการที่ผูกมัดจิตใจของเขาไว้กับความโลภและความตระหนี่ พอตายไปจิตที่เต็มไปด้วยความหวงแหนนั่นแหละครับ มันได้สร้างรูปลักษณ์ของภพภูมิใหม่ให้เป็นไปตามแรงกรรม ท้องโตเท่าภูเขา ก็เปรียบเสมือนความอยากอันมหาศาล ความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุด ปากเล็กเท่ารูเข็ม ก็เปรียบเสมือนการปิดกั้นโอกาสในการให้ทาน การแบ่งปัน การทำความดีของตัวเองไป ถึงแม้จะมีอาหารอยู่ตรงหน้า เขาก็กินไม่ได้ ถึงแม้จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล เขาก็รับได้ยากเย็น เพราะมันไม่สมดุลกับความอยากมหาศาลที่อยู่ในตัว เรื่องราวของเปรตจึงไม่ใช่แค่เรื่องของผีที่น่ากลัวเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการสอนธรรมะที่ลึกซึ้ง เรื่องการจัดการกับความโลภและความตระหนี่ในใจของเราต่างหาก กลับมาที่เรื่องของคุณลุงที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ วันหนึ่งคุณลุงก็เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา ในช่วงสุดท้ายของชีวิต แกก็ยังคงกังวลแต่เรื่องทรัพย์สินของแกอยู่ตลอดเวลา ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มหรือความสงบใจใดๆ ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าคุณลุงต้องไปเกิดเป็นเปรตตัวสูงใหญ่ตามภาพที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่ผมกำลังจะชวนมองภาพของเปรตในชีวิตประจำวัน ที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อของเรานี่แหละครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ความตระหนี่ทำให้เราเป็นเปรตทางอารมณ์ คนที่ตระหนี่ไม่ใช่แค่หวงทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวนะครับ แต่บางคนหวงสิ่งอื่นๆด้วย เช่น หวงความรู้ มีความรู้ มีประสบการณ์ แต่ไม่ยอมถ่ายทอด หรือกลัวคนอื่นจะเก่งกว่า ก็เลยเก็บงำไว้คนเดียว กลายเป็นคนที่มีความรู้ท้องโต แต่ไม่สามารถถ่ายทอดได้ หรือใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่ เพราะปากใจแคบไม่ยอมเปิด หวงคำชม มีลูกน้องทำดี มีคนทำเรื่องดีๆ แต่ไม่ยอมเอ่ยปากชม ไม่ยอมให้กำลังใจ กลัวว่าคนอื่นจะดีเกินหน้าเกินตา กลายเป็นคนที่มีความสุขท้องโตจากความสำเร็จของคนอื่น แต่ไม่สามารถลิ้มรสความสุขจากการให้ได้เลย หวงเวลา มีเวลาว่าง มีโอกาสที่จะช่วยงานสังคม หรือทำความดี แต่กลับหวงแหนเวลาส่วนตัวมากจนเกินไป ไม่ยอมสละเวลาอันน้อยนิดนั้นไปทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม กลายเป็นคนที่มีเวลาเหลือเฟือ แต่ไม่เคยรู้สึกอิ่มเอมใจจากการให้เวลา เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นเปรตในทางอารมณ์ได้ หากเราปล่อยให้ความตระหนี่และความโลภเข้ามาครอบงำจิตใจของเรา ความหิวโหยทางจิตวิญญาณ ถ้าเราลองมองเปรตในแง่ของสภาวะทางจิต เราจะเห็นภาพชัดขึ้นอีกครับ เปรตคือสภาวะของความหิวโหยที่ไม่มีวันอิ่ม ไม่ว่าจะเป็นเปรตที่หิวข้าว หิวน้ำ หรือถูกไฟเผา มันสะท้อนให้เห็นถึงคนที่หิวโหยการยอมรับ ทำทุกอย่างเพื่อเรียกร้องความสนใจ ไม่ว่าทางบวกหรือทางลบ ถึงแม้จะได้รับคำชม ได้รับความสนใจมากแค่ไหน ก็ยังรู้สึกว่าไม่พอ ยังกระหายอยู่ตลอดเวลา หิวโหยอำนาจ เมื่อได้อำนาจมาแล้วก็ไม่เคยพอ พยายามสะสมอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่สนใจความเดือดร้อนของคนอื่น สุดท้ายอำนาจนั้นก็กลืนกินตัวเอง หิวโหยความสุขทางโลก แสวงหาความสุขจากการบริโภค ไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อย ของสวยงาม ความบันเทิงต่างๆ อย่างไม่มีขีดจำกัด เมื่อได้มาแล้วก็สุขอยู่ไม่นาน แล้วก็ต้องวิ่งหาของใหม่มาเติมเต็มอยู่เสมอ วนเวียนอยู่ในความหิวที่ไม่รู้จบ นี่แหละครับ คือเปรตที่ยังไม่ตาย เป็นคนที่ถูกไฟแห่งความอยากเผาผลาญอยู่ตลอดเวลา ทำให้ชีวิตไม่มีความสงบสุข ไม่มีวันอิ่ม ไม่ว่าจะได้รับมามากแค่ไหนก็ตาม แล้วเราจะหนีจากการเป็นเปรตได้อย่างไร คำตอบนั้นเรียบง่าย และเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือการให้ หรือการทานนั่นเองครับ ทานไม่ได้แปลว่าต้องให้เงินทองเสมอไปนะครับ แต่หมายถึงการให้สิ่งที่ขาดแคลน เพื่อเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับโลกใบนี้และจิตใจของเราเอง ให้วัตถุทาน ให้ปัจจัยสี่ ให้เงินทอง เครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นวิธีแก้ความตระหนี่ที่เห็นผลชัดที่สุด การที่เรายอมสละสิ่งที่หวงแหนออกไป มันเป็นการตัดรากของความโลภในใจเราโดยตรง ให้อภัยทาน การให้อภัยเป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง มันคือการสละความโกรธ ความแค้นที่เราหวงแหนเอาไว้ในใจ เหมือนกับก้อนถ่านร้อนๆ การให้อภัยไม่ได้ทำให้คนอื่นดีขึ้นเสมอไปนะครับ แต่ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ของการแบกรับความแค้นนั้นไว้ด้วย ให้ธรรมทานคือการให้ความรู้ ให้ข้อคิด ให้กำลังใจ ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสติปัญญาและจิตใจของผู้อื่น เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยแหละครับ มันคือการแบ่งปันแสงสว่างที่เรามีอยู่ให้กับผู้อื่น การให้มันคือการฝึกฝนจิตใจให้เกิดความไม่ตระหนี่ และเมื่อความตระหนี่มันลดลง ความโลภมันก็จะอ่อนแรงลงไปด้วย เมื่อเราให้เราจะรู้สึกอิ่มทันที ความอิ่มนี้ไม่ใช่ความอิ่มของท้องนะครับ แต่เป็นความอิ่มเอมใจที่เกิดจากการเห็นคุณค่าของตัวเองในการเป็นผู้ให้ และเห็นความสุขของผู้อื่นที่ได้รับจากเรา ถ้าเราลองสังเกตดูนะครับ คนที่ใจกว้างมักจะเป็นคนที่มีความสุข ถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเท่ากับคุณลุงในเรื่องเล่าของผมก็ตาม แต่เขารู้สึกพอและอิ่มอยู่เสมอ เพราะเขาได้เปลี่ยนความโลภที่สะสมไว้ในท้อง ให้เป็นความรักที่ไหลออกมาจากใจ การให้จึงเป็นเหมือนรูเข็มที่ขยายใหญ่ขึ้น จนสามารถรับความสุขและความดีงามเข้าสู่ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ลองคิดถึงเปรตที่มีปากเท่ารูเข็มนะครับ สิ่งที่เขาขาดไม่ใช่อาหาร แต่คือทางเข้าของอาหาร คือช่องทางในการรับและการให้ ที่มันถูกปิดตายด้วยความตระหนี่ในอดีต
ดังนั้นสำหรับพวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่ มีร่างกายที่สมบูรณ์ มีมือที่จะหยิบยื่น มีปากที่จะพูดจาดี มีเวลาที่จะสละ มีโอกาสที่จะทำความดี เราทุกคนมีอำนาจที่จะเลือกได้ว่า เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความตระหนี่และโลภจนกลายเป็นเปรตผู้หิวโหยทางอารมณ์ที่ไม่มีวันอิ่ม หรือเราจะใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและการให้ จนกลายเป็นผู้มีจิตใจอิ่มเอมที่เต็มไปด้วยความสุขและสงบ ชีวิตเราสั้นนะครับ อย่ารอให้ถึงวันที่ต้องไปเกิดในภพภูมิที่ยากลำบาก แล้วค่อยมานั่งเสียดายโอกาสที่เรามีอยู่ในวันนี้ จงใช้ชีวิตอย่างคนที่ไม่กลัวการแบ่งปัน จงใช้ชีวิตอย่างคนที่เข้าใจว่า ทรัพย์สินที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความกว้างขวางของจิตใจที่เราได้สร้างไว้ในวันนี้ต่างหาก ทุกครั้งที่เราสละความตระหนี่ได้แม้เพียงเล็กน้อย ก็เหมือนกับเราได้ขยายปากของจิตวิญญาณให้กว้างขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมรับความอิ่มเอมที่แท้จริงเข้ามาในชีวิต ลองกลับไปพิจารณาตัวเองดูนะครับ ว่าวันนี้เราได้เผลอไปเป็นเปรตตัวเล็กๆ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งของชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วครับ ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่อิ่มเอมและเป็นผู้ให้ในทุกวันนะครับ